มาทุกคน วันนี้นะคะ จะมาเก็บเห็ดไก่ต่อเลยนะคะ อุ้ย ง่ายเอาเลย ไม่รอละ อันนี้คือมาครั้งก่อนก็มาจอบเพิ่นนะคะ รอบนี้ก็เลยมาเอา เอาประมาณนี้แหละ น้อยๆ สิละแซ่บ เบิ่งเผินๆ นึกว่าก้อนขี้หมาเนาะพี่น้อง นี่เพิ่น เอาไปเลย ใบไม้เปลี่ยนละ ใบไม้เปลี่ยนสีละ อันนี้เอาไว้ก่อนก็ได้ ถ้าบ่ได้มาเอาก็ปล่อยเขาไว้เป็นเชื้อเป็นพันธุ์ต่อไป นี่ เห็นไหมเนี่ย เหมือนเห็ดชิเมจิใช่ไหม ชิเมจิ คนเอิ้นเห็ดกระป๊อกเหรอเบอร์ เพราะว่าเขาขายเป็นกระป๊อกอะ กระป๊อกน้อยๆ ในห้างอะ มันก็เลยเรียกเห็ดกระป๊อก มันจะมีสีขาวแล้วก็สีอย่างเงี้ย โอเคค่ะ มาทุกคน มาเจอน้องแบบสวยสวยค่ะ เห็นบ่ นี่คือเห็ดกระป๊อกบ่พี่น้อง เหมือนเห็ดชิเมจิในห้างไหมคะ เนี่ย มันเห็ดในห้างอะ มันป่าแห้งเด้ในป่านี้ ป่านี้แห้ง นะ อีกกลุ่มหนึ่งแห้งแล้วพี่น้อง เห็ดไก่ของฝน แย่จังเลย อันนี้ได้ไหม เอาไปก่อน ได้บ่ได้ก็เอาไปเบิ่งกัน ค่อยไปตัดที่บ้านนะคะ โอ้ยพี่น้อง เน่ามาบ่ทัน เห็ดไก่เพิ่นเน่าถิ่มระเบ้อหั้นนะ โอ้ยเสียดายเน่าถิ่ม นี่ได้ไหม นี่ก็บ่ได้ โอ้ย โอ้ย เนี่ยได้ไหม ตรงนี้แหละค่ะ ปีที่แล้วที่ฝนได้หลายๆนะคะ มารอบนี้แบบ ถามว่าได้ไหมก็พอได้ค่ะ แต่ว่า เน่าถิ่มทั้งหลายพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ค่อยสวยหน่อย เก็บเห็ดไก่ เห็ดไก่ หญ้าสูง มาไม่ทันเธอ เธอเน่าถิ่มแล้ว เธอเน่าปะแล้ว อย่างที่บอกปีนี้พี่ไม้ทำงานเยอะ เยอะ นี่ก็ดึกแล้วเด้อค่ะ 3 ทุ่มแล้วเด้อนี่ตอนนี้ ตรงนี้หญ้าสูงสูง โอเคได้อยู่ ดีไปขึ้นป่าใหญ่นะพี่น้อง รู้สึกว่าป่าที่แบบไม่ไกลจากในเมืองเนี่ย ปีนี้บ่ค่อยเห็ดบ่ค่อยงามพอปานใดค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเจออย่างที่บอกที่พูดแล้วพูดอีกเนาะ เจอฝนนะนะพี่น้อง เขากำลังหน้าฤดูเห็ดเขากำลังสิออก เจอฝนเขาก็เลยพอเขาออกเขาก็เน่าสินะ แต่ช่วงนี้ฝนหยุดแล้วนะคะ แดดดีดีแบบที่นี้พัดแห้งได้บาดนี้ ป่าในเมืองนะ ฝนโชคดีว่าฝนยังได้ขึ้นเขา พอได้ไปเก็บเห็ดงามๆให้พี่น้องเบิ่ง พอเจ้าของได้มีเห็ดงามๆไปกิน พอได้อยู่ตัวนี้ เบิ่งแน่นี่ เอ้ย โทษนะคะ หญ้าสูงมาก ถ้ามาก่อนหน้านี้ก็สิทันอยู่ดอก แต่ตอนนี้คือแบบหนอนเริ่มจะเอาไปกินแล้วเนี่ย เสียดาย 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 เนี่ย เสียดายพี่น้องมันไม่ได้อันเนี้ย ตัวนี้โอเคอยู่ เดี๋ยวไปซ่อมดู อันนี้โอเค อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ นี่ เมื่อกี้นี่ นั่งเย็นๆดาก <laughs> เกือบนั่งทับเห็ด โอเค เดี๋ยวนะคะ หญ้าเขาสูงเขาก็ต้องคอยเปิดเบิ่ง เนี่ยค่ะ เมื่อกี้นี่ ตรงๆ โอ้ นี่ไง ว่าอีหยังตรงๆ นี่ค่ะ เห็ดไก่ทอดของเรา Fried chicken mushroom หรือเห็ดไก่ทอดนะคะ แปลตรงตัวก็เห็ดไก่ทอดนะคะ นี่ ตรงนี้ก็สีงามค่ะ ตรงนี้ก็จะสวยหน่อย ตรงสีหญ้านี่ค่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ พี่น้องผมก็เสียดายแท้พุ่นนะ พุ่นนะ เน่าถิ่มปะพุ่นนะ โอ้ย เสียดายมาก เสียดายมาก เน่าถิ่มอ่ะ ไอ้เย้ย โอ้ย พี่น้องบ่แม่นน้อยๆเด้นี่ มันหลายอยู่แต่เจ้าของมาบ่ทัน โอ้ย พุ่นนะ โอ้ย เน่าถิ่มพี่น้อง เบิ่งกอเบิ่งไง โอ้ย ตายตายตาย คือเสียดายพี่น้องบัดนี้ ป๊าด พุ่นน่ะ เน่าถิ่มเบิด ทุกคน อันนี้ก็เน่า นี่ โอ้ย โพดแล้ว โพดเสียดายแล้ว คือถ้าเกิดว่าฝนบ่มาเร็วกว่านี้นะ รับรองตรงนี้ก็เหมือนเดิม อลังการงานสร้างเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเน่าเป็นแบบเต็มถีบหนึ่ง เสียดาย เห็ดหม่องนี้งามพร้อมเด้ เพราะว่าหญ้าเขาสูงนะพี่น้อง เขาก็สิขาวอุยลุย โอ้ย เสียดาย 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 ไปแบบเป็นเต็มดอกใหญ่อีหลีเด้อพุ่นนะ เต็มถีบหนึ่งพี่น้อง พุ่นนะ อยากร้องไห้ ได้ไหม ได้ไหมน้องไก่ โอเค ได้อยู่ โอ้ย ปีนี้น้องไก่เน่าถิ่มพี่น้อง เสียดาย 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 อันนี้ถือว่าได้อยู่นะ ก็จะแห้งๆเนี่ย แต่บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าไปตัดแล้วก็ไปตากนะคะ น้องไก่ของฝนปีนี้ไม่สวยเลย ทั้งเน่าทั้งหนอนกิน เอาไปเสียดาย เอาเมือซ่อม เอาเมือซ่อมเนี่ยค่ะ โอ้ โอเค อันนี้ได้อยู่ สวยๆ อยู่ นี่ นี่ไงคะ เหมือนเห็ดในห้างไหม เห็ดโคนญี่ปุ่นในห้างน่ะ นี่เลย รสชาติเดียวกันเลย เท็กเจอร์เดียวกันเลยค่ะ สีเหมือนกัน มันเล่มลำเก่าที่รอบที่แล้วที่มาเอา <laughs> อ่ะ มันเอากลับบ้านให้หมดเลย อ่ะ เพราะว่าท่าทางเธอจะไม่รอดแล้วล่ะ ท่าทางพวกเธอจะไม่รอดแล้วล่ะ เอาไป นี่ค่ะ เห็ดไก่ทอดของฝนนะคะ ที่ได้มาวันนี้ก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง ก็ถามว่าหลายมันก็ได้หลายเติบอยู่ค่ะ แต่ก็ไม่เท่ากับปีที่แล้วอะเนาะ ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ปีนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็เก็บมาเลย บ่อยากรอแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้โอ้โห เสียดายกลุ่มนี้นะคะ เน่าถิ่มเต็มหนึ่งพี่น้อง เต็มป่าเลย เสียดาย เต็มสนามหญ้า หญ้าสูงๆ ของฝนนะ ป่านั่นน่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็ได้มาปีนี้ไม่สวยเลย แต่ก็โอเค ได้เท่านี้ก็ดีใจค่ะ ยังไงคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนนะคะ โอ้ เดี๋ยว สรุปแล้วของวันนี้รวมเลยนะคะ ไปบ้านแม่แล้วก็ไปอีกป่าน้อยอะ เนี่ยค่ะ นี่แหละ นี่ค่ะทุกคน ผลงานเห็ดไก่ทอดของฝนนะคะ ของปีเนี้ย จริงๆ ถ้าไปทันก็งามคือเก่านะคะ เพราะว่ารุ่นนั้นน่ะเน่า แต่ว่าไปไม่ทันค่ะ ก็เห็ดบ่ค่อยงามปีนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบว่าโดนฝน เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตกหั้นนะพี่น้อง ก็เลยรู้สึกว่าเห็ดปีนี้บ่ค่อยงามสำหรับเห็ดไก่นะคะ แต่ว่าไอ้ตรงที่ฝนเก็บปีที่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ คือถ้าไปทันก็สิได้สวยค่ะ แต่ว่าเบิ่งแหน่ หนอนกินไปบ่ทันเพิ่นจุ่มนะ ถ้าเกิดว่าไปทันก็คืออลังการคือเก่านั่นแหละ ตรงป่าหญ้าสูงๆ นะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวฝนจะตัดให้ดูนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ สวยเนาะพี่น้อง ตัวนี้สวย ขาสวยมาก คือเห็ดในห้างนะคะ เห็ดโคนญี่ปุ่นน่ะ ขายอย่างนั้นแหละ จะผ่าให้ดู ก็เหมือนเดิมค่ะ หนอนทางนี้จะเป็นหนอนที่แบบเป็นโต ที่เขากินแล้วเขาก็หนีอะค่ะ ก็ยังดี บ่แม่นหนอนเยอะแยะ บางทีก็เป็นคือเป็นแมงไม้อะค่ะ เป็นแมงไม้มีปีก กินแค่เพิ่นเขามากินตัวเดียว เพิ่นก็ไปหั้นสิ อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ไปส่องหลังเลิกงานจน ไม่เลิกจักโมงบุ จำบ่ได้ละ ก็กลับมาประมาณ 3 ทุ่ม เกือบ 3 ทุ่มครึ่งอะค่ะ ไปแป๊บเดียว เพราะว่าเลิกงานก็ดึกแล้วค่ะ เห็ด เสียดายเห็ดน่ะออกหลายเด้ ปีนี้ถือว่าออกหลายนะ เพราะว่าฝนตกหนักนะพี่น้อง แต่ว่าด้วยความที่แบบงานเยอะอะ ไม่มีเวลาไปอะ แต่ฝนก็บ่แน่ใจในความรู้สึกว่าเห็ดใกล้ๆ ไม่ไกลจากเมืองอะ ประมาณขับรถประมาณ 40 นาที หรือชั่วโมงจั่งซี้นะ ก็ยังถือว่าเห็ดบ่ค่อยงามนะ ต้องขึ้นเขาอะค่ะ ทีนี้เราขึ้นเขาก็บ่ค่อยมีเวลา ก็ถือว่าโชคดีนะ ปีนี้ฝนก็ถือว่าฝนได้เห็ดงามอยู่ แต่ก็แจกไปเยอะนะทุกคน <laughs> เพราะว่าคนเขาฮู้ว่าฝนเก็บเนาะ พอเอาไปให้เขากินเขาแซ่บอะนะ พอเขาแซ่บเขาก็ถามแล้วบัดนี้ ตัวใดมันงามๆ ฝนก็สิเก็บไว้ให้พ่อกับแม่พี่ไม้ เห็ดอันใดที่แบบสวยๆ อย่างเงี้ย อันนี้ไอ้ดอกน้อยๆ จั่งซี้นะพี่น้อง เห็ดไก่เนี่ย ฝนก็จะเก็บไว้แบบว่า เฮ็ดต้มยำซี้นะพี่น้อง ใส่ต้มยำ ใส่แกงซี้นะ เนี่ย ถ้าอันไหนที่แบบบ่ค่อยงามพอปานใด ฝนก็สิ เหมือนกล้องไม่โฟกัสนะ รุ่นขาหนีบเด้นี่พี่น้อง อยู่บ้านก็ยังใช้รุ่นขาหนีบนะคะ อุ้ย เห็นไหม เห็นตัวหนอนบ่พี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นเพิ่น เห็นเพิ่น เพิ่นสิไต่ไปไสบุ นี่ นี่ เร็วขนาดนี้ เดี๋ยวฉีกขาให้ดูนะคะ เห็ดไก่ เขาก็จะเป็นฉีกออกมาคล้ายๆเห็ดปวกเขานะพี่น้องนี่ ฉีกก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ นี่ อันนี้สำหรับคนที่อยู่เมืองนอกที่แบบอยากไปเก็บนะ บ่ฮู้ว่าเป็นลักษณะใดเนาะ มันก็สิมีทั้งสีออกสีน้ำตาล ทั้งนี้ก็สีขาว สีน้ำตาล มันมีสี่สายพันธุ์ถ้าฝนจำบ่ผิดนะ ตัวนี้มีหนอน ทำอันสวยๆ นี่ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็ตรงป่าหญ้าสูงๆนะพี่น้องตัวนี้ ฉีกให้ดูนะคะ โห มีหนอน อันนี้มีหนอน ก็สิคล้ายๆเห็ดปวกเฮาค่ะ มีความลักษณะคล้ายเห็ดปวก ถ้าฉีกอะ แต่ถ้าใครเคยกินเห็ดในห้างอะ ฝนเว้าหลายครั้งแล้วเนาะ เห็ดไอ้ชิเมจิฮะ ที่เป็นกระป๊อกกระป๊อก สีออกสีขาวๆ สีน้ำตาลน่ะ อันเดียวกันนั่นแหละ รสเดียวกันนั่นแหละ 99.99% เลยแหละ โอ้ อันนี้สวยค่ะ อันนี้สวยเลย ช่อนี้สวยเลย อันนี้จะเก็บสดๆนะคะ เอาเข้าตู้สดๆเลย บ่ได้ลวกตัวนี้ค่ะ แต่ว่าก็จะแบ่งค่ะ ไม่เอาเยอะค่ะ เพราะว่าอยากตากมากกว่าค่ะ ตู้เย็น ตู้แช่มันเต็มค่ะ บ่แม่นว่าเต็มนำหยังดอกค่ะ ของกินเฮาก็หลายอยู่แล้วค่ะ ของกินตั้งแต่ไอ้ยุคตุนโควิดน่ะ สวย อันนี้สวยเลย นี่ค่ะ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวฝนจะไปตัดต่อแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวฝนจะไป เพราะว่าขาหนีบเมื่อยแล้วค่ะ <laughs> ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย